สวัสดีค่ะท่านฟังที่รักทุกท่านช่วงนี้ใจ รักวงบริพัตรก็ได้นำรายการชีวธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ในตอนธรรมชาติชีวิต และวันนี้เราขอเสนอเรื่องการเก็บยา ความสำคัญที่ถูกมองข้าม โดยการสนับสนุนข้อมูลจากสำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข การเก็บ ขออภัย <laughs> การจัดเก็บยาที่มีความสำคัญมาก เพราะถ้าเก็บยาไม่ดีไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม ยานั้นอาจเสื่อมคุณภาพ เร็วกว่ากำหนดได้ มันเป็นไปได้อย่างไร ยาหมดอายุก่อนกำหนด มีคำตอบให้ค่ะ เพื่อให้ยายังคงประสิทธิภาพในการรักษาและเก็บยาที่ถูกต้องเหมาะสมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราเนี่ยได้รับยาที่เสื่อมคุณภาพ อาจทำให้เกิดอันตรายกับชีวิตเราได้ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องใส่ใจคือการเก็บรักษายาเพื่อคงประสิทธิภาพในการรักษาซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการเสื่อมสภาพของยานั้นมี 3 ประการได้แก่ แสงแดด ความร้อน และความชื้น ดังนั้นควรเก็บยาให้ห่างจากแสงแดดห่างจากที่ มีความชื้นและ จัดเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม คือไม่เกิน 30 องศาเซลเซียส กรณียาที่มีความจำเป็นต่อการช่วยชีวิตเช่น ยาอมใต้ลิ้นสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจ ควรต้องมีการตรวจสอบให้รอบคอบมากกว่าปกติ โดยอ่านคำแนะนำวิธีการเก็บยาที่แสดงบนกล่องยา อีกทั้งในเรื่องของวันหมดอายุ และการเสื่อมสภาพของยาที่สำคัญไม่ควรซื้อยามาเก็บไว้ที่บ้าน คราวละมากๆ เพราะนอกจากจะเสี่ยงต่อการหมดอายุ หรือเสื่อมสภาพแล้วยังเกิดอันตรายจากการใช้ยาผิดอีกด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องระวังเนาะส่วนมากเมื่อก่อนนี้ใจรักก็เหมือนกันแหละเอาไว้ เก็บมาจากไหนก็ไม่รู้ยา เอามาแบบมันคงไม่เสียหรอกนะ ไม่ถึงปีเลยเนี่ยอันนี้เขาบอกว่า6เดือนเกินกว่า6เดือนอย่าเก็บมาทานใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นอันตรายก็ยิ่งยาสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้ <laughs> ค่ะ และช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคงต้องจากกันก่อน ไว้มาในครั้งใหม่ ซึ่งจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านอีกค่ะ แต่สำหรับช่วงนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ